พูดอะ
โทษครับ
สวัสดีจ้า FC เบิ่งยาย โหดพักตอนสาย พักจะได้บ่เป็นเชื้อราเพิ่นว่า โหดแต่เช้าเชื้อรามันขึ้นเพิ่นว่า กะเพราป้าอ้อยกำลังสวยจ้ะกำลังแตกพูดอะ ป้าอ้อยก็ปล่อยให้มันแตกขึ้นเนาะจ้ะเมื่อวานนี้เราเอาเม็ดผักชีไปโรยหม่องใดบ่รู้ โรยปลูก
ได้พี่
ตักน้ำ ออกกำลังกายของเพื่อนจ้ะ ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆ <laughs> เหนื่อย
ปลูกผักให้เพื่อนใหม่บ้านผักชีลาว นี่ก็จะบานคือกัน ยังบ่ทันละพวด
คือฮอดบ้านแล้วจ้ะ ป้าอ้อยพยายามให้อยู่ฮอดสิ้นเดือน
อันนี้บานแล้วค่ะทางนี้บานแล้ว ผักชีลาว
พยายามให้อยู่ดนได้ที่สุดก็คือสิ้นเดือนละจ้ะ FC จ้ะ คือสิได้ขึ้นไปส่งแล้วล่ะ เพิ่นบ่ได้ออกกำลังกาย
ตอนเย็นเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ให้เขากินดีๆก่อนเพราะว่ามันแดดแล้ว
เพิ่น เหงื่อย้อยเต็มหน้าแล้วไปนั่งได้แล้ว อีคิวลงไปอยู่กับยายไป
ได้
ป้าตากผ้าเสร็จแล้วป้าจังลงไปเล่นน้ำเด้อ
ตอนเย็นแม่สิได้ บ้านใหม่อีก
ตากผ้าซักผ้าอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยลงไปนั่งข้างล่างนะจ๊ะ อากาศเย็นๆ เบิ่ง แดดดีอยู่จ้ะเมื่อนี้ป้าอ้อยก็เลยต้องฟ้าวซักผ้าเบิ่งมังยม FC จ้ะ
การตกปลา
เต็มตลอดเด้มังยมต้นนี้ นะ เบิ่งหน่วยมัน ดกดก <laughs> ถ้าคนมากินก็ แซ่บนะแต่ป้าอ้อยบ่ค่อยถนัดมังยมปานใดมันเปรี้ยว เนี่ย อีเคียว ไปนั่งอยู่กับยายหน่อย คิวน้อย อย่าย่างไปย่างมาหลายลูกมันแดดเดี๋ยวก็เป็นไข้ กลางเว้นถึกแดดกลาง คืนถึกแอร์เดี๋ยวก็ไข้แตกอีก
ค่ะ
ตกปลา <laughs> จักได้บ่ได้ได้ตกปลาหัน ขอแต่ได้ตกอยู่ซื่อๆแล้วก็เหงาของเราเนาะจ้ะพูดอะเหงื่อออกเสื้อเปียกเบิด พอได้มีแฮง ออกกำลังกายคนมักไปเนาะแล้วมาอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็หน้าห้องอย่างซี้แล้วก็อึดอัดแล้วก็อยู่บ่เป็นเนาะจ้ะ
เดี๋ยวค่ะ กระดาษทิชชู่ก็แม่ใหม่
มันบ่ค่อยสะดวกสบาย
ค่ะ
ป้าอ้อยก็เข้าใจอยู่ อยากไปหาเห็ดหาหน่อไม้แล้ว <laughs> ยืนอยู่หั่นละเดี๋ยวป้าส่งให้ สองยายหลาน อยู่จังซี้ล่ะจ้ะตั้งแต่มื้อมาเสาร์อาทิตย์ก็จังสิได้อยู่กับป้าอ้อยจันทร์ถึงศุกร์ก็พากันนั่งอยู่ในห้องกับนั่งออกข้างนอกนั่งอยู่จังซั่นล่ะ มันบ่รู้จักความอยู่แหละ <laughs> เออนะ แต่ปีใหม่ป้าอ้อยก็ คิดว่าจะไปอยู่บ้านละจ้ะอยู่แบบถาวรเลยนะจ๊ะ ส่วนเชฟอ้วน แกจะไปอยู่กับป้าอ้อยบอ หรือแกจะยังอยู่ทำงานอยู่ ก็แล้วแต่เราเนาะจ้ะป้าอ้อยก็บ่ว่าหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ต้องไปอยู่กับป้าอ้อยแหละถ้าเพิ่นเบื่อแล้วเพิ่นอยากขึ้นมาเฮ็ดงานกันแล้วแต่เราเนาะจ้ะ <laughs> เบิ่งเฮ้ยน่ะ ป้าอ้อยก็ต้องเลี้ยงหลานเนาะจ้ะเลี้ยงหลานเลี้ยงแม่เนาะเฒ่าแล้ว หุงหากับข้าวคันบ่บังคับกินก็บ่กิน ก็เลยจ่อยมานี่ป้าอ้อยบังคับกินก็มีเนื้อมีหนังขึ้นมาเนี่ยเนาะจ้ะ นั่นน่ะ ปล่อยมาหลายแล้วปล่อยให้อยู่ผู้เดียว กับบ่อนั้นขึ้นมาเนาะจ้ะป้าอ้อยก็เลยต้อง ไปเบิ่งเนาะจ้ะ นั่นน่ะ <laughs> สองยายหลาน ป้าอ้อยก็ปั่นผ้าไว้รอให้มันอันนั้นนะจ้ะกำลังปั่นแห้ง เก็บห้องถูห้องเช็ดตู้เย็น เฮ้ยร้อนหลาย อ้าวฝนสิตก <laughs> พากันขี้พุงออกแล้วเด้ทั้งยายทั้งหลาน อีคิวกินขนมนั่งหัวอยู่เองเองเนี่ย <laughs> แซ่บหลาย ฝั่งทางคุณเข้าเจ้ากลับไปนั่งตกปลาเลยจ้ะพูนอยู่ไกลๆค่ะ เห็นไหมคะ เขาเจ้าพากันเอาเก้าอี้มานอนอยู่ข้างบ่อ ดีแต่ว่าต้นไม้มันใหญ่ไวนะจ๊ะ
นี่มาพี่มานั่งที่อย่าไปนั่งบ่ มานั่งทางที่ เออ
เป็นหยัง เบ็ดสิเกาะตากันเด้อ นั่งตกปลาแซ่บบ่ น้ำมันขุ่นฝนมันตกทางอื่นน้ำมันไหลมามันขุ่น มื้อนี้น้ำบ่ใสเนาะค่ะ ป้อยว่าจะเอาสะดุ้งมาตึกหน้าห้องนี่สิตึกได้บ่ ยกสะดุ้ง พวกปลาสลิดปลาเนี่ยอยากได้ยอมายกอะ ไม่มีใครเอายอมายกป้าอ้อยเลยลองอยากเอายอมาลองยกเบิ่ง ปลามันขึ้นดีอยู่เด้แต่มันน่ะบ่กินเบ็ด นี่นะ ไปเบิ่งถังผ้าก่อน นี่จ้ะผ้ากำลังปั่นใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไล่ตาวะ ผ้าของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ป้าอ้อยปั่นสองรอบป้าอ้อยลืมรอบแรกป้าอ้อยลืมใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะจ้ะ นี่ป้าอ้อยก็มาตั้งซักใหม่ ซักปั่นเร็วปั่นเร็ว แล้วก็เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่อีก <laughs> ป้าอ้อยก็ขอตัวไปตากผ้าก่อนเนาะจ้า ป้าอ้อยจะไปตากผ้าแล้วนะจ้าสำหรับคลิปนี้ ป้าอ้อยก็คงจะขอตัวลาไปก่อนฝั่งคุณเขาเจ้าตึกแห่หาปลากันหลายคนอยู่เด้อจ้ะ มื้อนี้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะเขาเจ้าพาลูกเต้าเขาเจ้าออกมานั่งเล่น นั่งปิกนิก หาปลาหาอะไรกินกัน เฮ้ยฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่ได้ฮ้อนเล่นๆเนี่ยมันฮ้อนแบบฮ้อนเอ้าฮ้อนควนจังไหนบ่รู้ เชฟอ้วนไม่อยู่ก็คิดถึงเชฟอ้วนเนาะจ้ะ <laughs> บ่เคยห่างกันนะพากันไปใส่กับโตติดกันตลอด ถ้าแม่บ่มาถ้าแม่บ่ได้มาอยู่นี่ป้าอ้อยก็กลับไปนำเพิ่นแล้วจ้ะเพราะว่ากลับมาวันอาทิตย์เนาะตอนแรกเนาะไปกลับได้แต่อันนี้แม่เราอยู่ห้องถ้าเขาไปก็แม่ก็บ่มีไปอยู่นำเนาะจ้ะ นี่สำหรับคลิปนี้ป้าขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ป้าอ้อยกับ เชฟอ้วนกับแม่จันลาด้วยจ้าไปแล้วสวัสดีค่ะ